มีสาวๆว่ายิ้มสวยๆเข้ามาจีบเข้ามาม่อมั้งไหม
มีบ้างครับ
มีบ้าง
แล้วพี่เคตตี้ยิ้มสวยปะครับ
เอ้ย ยิ้มสวยมากเลยเฮดี้ยิ้มสวยมาก <laughs> เอาละนะ
ปูนคว่ำเดี๋ยวจานคว่ำนะพี่
ดูนะหนึ่งสองฮึบเอา <laughs> ไปยังไงวะเหรอเหรอเหรอ กูต้องลอง
อีกก็ขอไม่ลองได้ไหม
หืม เดี๋ยวนี้จะพลาดนะ ยังแมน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 อยู่เลย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการสรรหาทำค่ะ
ั บ สรรหาทำ
พอแล้ว
วันวันนี้ทุกคนดูคึกคืน
เออดูคือคืนเป็นพิเศษไม่รู้เมาอะไรมา <laughs> นะคะวันนี้รายการสรรหาทำของเรานะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำขนมที่มีชื่อว่าวุ้นหลากสีเอ๊ะไม่ใช่วุ้นหลากรสนั่นเองนะคะวันนี้อยู่กับน้องอีเกิลค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ อ่าได้ได้ดีได้ดีอย่างนี้ก็ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวยังไงขออนุญาตนะคะแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยขั้นตอนแรกเอ้ยไม่ใช่สี่วัตถุดิบชิ้นแรกก็คือ
ผงวุ้นครับ
ผงวุ้นนะคะแล้วก็อันนี้
เอ่อเป็นผงเป็นสีต่างๆครับช็อกโกแลต
อืม
เมลอนแล้วก็ชาเขียวครับ
ชาเขียวนะคะแล้วก็มีนมคาร์เนชั่นแล้วก็นมข้นหวานนั่นเองนะคะมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราต้องมาละลายตัวนมคาร์เนชั่นกับผงวุ้นก่อนนะคะนมคาร์เนชั่นขอเป็นหนึ่งกระป๋องละกันเนาะนะคะปริมาณประมาณสามร้อยมิลลิลิตรนะคะหมดเลยนะคะตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ไฟหรือว่าอะไรนะคะเพื่อนๆ
ต้องผสมทุกอย่างก่อนก่อนที่จะตั้งไฟนะครับ
อืม กับน้องผงวุ้นนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนั่นเอง <laughs> เฮ้ยมันเยอะมันมันไหลแรงอยู่นี่ไงหมดละ อ่าอันนี้ก็คือ ผงวุ้นนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะเอ๊ะอุ๊ย <laughs> แถมแถมนะคะเราก็จะคนให้มันเข้ากันก่อนเนาะเพราะว่าตัวผงวุ้นเนี่ยมันละลายง่ายอยู่ง่ายอยู่เท่ากับ <laughs> ไม่ง่าย โอเคพอคนแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกลางนะคะวอร์มน้องซะหน่อยเนาะไปกันเลย
หลังจากที่เราต้ม น้ำแล้วนะครับเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าเราไม่คนเดี๋ยววุ้นมันจะไหม้ก้นนะครับ
แล้วเราก็จะมาเพิ่มความหวานนะคะของตัววุ้นด้วยนมข้นหวานของเราเนาะก็
สามช้อน
เอาประมาณสักสามช้อนเนาะเอาตามที่ชอบเลยละกันนะคะใครชอบกินหวานก็คือใส่เยอะๆได้เลยนะ อันหนึ่ง
หวานน้อยก็ใส่น้อยหวานเยอะก็ใส่เยอะเลยครับ พี่แคตตี้คิดว่าได้หรือยังครับกลิ่นมันเริ่มหอมแล้วนะ
พี่ว่าเอามันอืมหอมเนาะเอามันแบบละลายมันก็น่าจะได้นะหลังจากนั้นพอเอ่อตัวนมข้นหวานเราละลายแล้วนะคะเราก็ จะมาเริ่มที่อ่าแคนตาลูปก่อนละกันนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะแยกถ้วยแล้วก็ใส่
โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ในนี้เลย
อ่าเนี่ยเออก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ
ครับ
พี่แคตตี้จะเตรียมเทเลยไหมปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ปิดแล้วเรียบร้อย
โอเคครับในในระหว่างที่ทำเนี่ยอีเกิลอยากรู้มากเลยครับพี่แคตตี้
ครับ
เทปที่แล้วอ่ะที่เราเจอกันอ่ะที่พี่แคตตี้บอกว่าเหงามากแล้วอีเกิลอ่ะแนะนำแอป วี บี Live ไปพี่แคตตี้ได้ไปลองเล่นหรือยังครับเนี่ย
ก็ลองแล้วก็เจอแต่น้องๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะสังกัด เก้าสิบห้า เลิฟนั่นเองนะคะก็น้องๆน่ารักมากๆนะคะเช่นเดียวกันนะคะกับที่เทปที่แล้วนะคะที่น้องเกิ้ลนะคะบอกสเปคไปเนี่ยมีสาวๆว่ายิ้มสวยๆเข้ามาจีบเข้ามาม่อมั้งไหม
มีบ้างครับ
มีบ้าง
แล้วพี่แคตตี้ยิ้มสวยปะครับ
เอ้ย ยิ้มสวยมากเลยเฮดี้ยิ้มสวยมาก <laughs> อันนี้นี่ เออแล้วน้องอีเกิลค่ะถ้านอกเหนือจากในแอป วี บี แล้วเนี่ยจะไปเจอน้องอีเกิลได้ที่ไหนคะ
อ๋อปกติแล้วแบบคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงเข้าแต่วัด
เข้าแต่วัดแล้วหนึ่ง
ไม่จริงเจอมึงร้านเหล้าตลอด
อ่าหลังกล้องยังไงหลังกล้องบอกว่าไม่จริง
เออเข้าวัดทำบุญครับเป็นคืนธรรมะธรรมโมใช่
อ ม อื
แต่ว่าแต่ว่าหน้าหน้ากล้องหน้ากล้องเป็นแบบนี้หลังหลังกล้องอีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากัน
ม เจอกันได้ที่ทองหล่อใช่ไหมซิงรังสิตอะไรเงี้ยนะคะเบลอรังสิต
แต่ว่าแบบว่าไม่อยากไปอ่ะกลัวไปเจอพี่แคตตี้แบบอ้วก
ปีนโต๊ะเหรอ
อ้วกอ้วกอยู่ที่พื้น
อุ๊ย
จริง
โอเคอันนี้คือเราจะต้องละลายตัว ผงที่เราเตรียมไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นชาเขียวแคนตาลูปหรือว่าไมโลนั่นเองเนาะเพราะว่าไอตัวผงนะมันก็จะละลายยากนิดนึงแต่อยากให้เพื่อนๆนะคะเผื่อตัวผงไว้ให้ไว้ด้วยนะคะอย่าเทหมดนะเพราะเดี๋ยวเราจะเอามันมาเขย่าเขย่านะคะแล้วก็แบบเป็นเป็นโรยหน้าวุ้นนะแบบว่าเด้ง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 ในเลฟเลน
เหมือนเพิ่ม texture ให้กับเมนูของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราได้ทั้งหมดสามสีนะครับเป็นช็อกโกแลตกับสีเขียวชาเขียวกับสีเขียวแคนตาลูปนะถ้าเกิดว่าใครมีรสอื่นหรือสีอื่นก็เอามาปรับใช้ได้
ใช่เช่นอย่างส่วนตัวอาจเอ่อส่วนตัวชอบกินกาแฟอะไรเงี้ยก็แบบเพิ่มเป็นแบบว่ารสชาติกาแฟด้วยก็ได้หรือว่าสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะเมนูนี้ก็ทำได้ง่ายเหมือนเดิมเนาะเป็นเมนูทานเล่นที่แบบง่ายนะคะทำได้แบบว่าสบายๆทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานก็ได้หรือว่าทำให้คนที่คุณรักนะคะ มึง ไม่คือขั้นตอนนี้มันต้องพิถีพิถันนิดนึงไงแต่แต่หลังจากนี้เราต้องเอามันไปพักไว้ถึงสองชั่วโมงเอออะโอเคมันน่าจะได้ที่แล้วแหละเราต้องเอามันไปพักไว้นะคะในตู้เย็นนะคะประมาณสองชั่วโมงนะแล้วเดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวนะคะโอเคหลังจากเรารอไปแล้วสองชั่วโมงตีลังกาเล่นไปแล้วหรือยังยัง
เราก็จะได้ตามที่ทุกคนเห็นเลยครับ
อ่าโอเคนี่หันให้กล้องดูนิดนึงนี่แบบเป็นวุ้นดึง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 อย่างนี้เลยนี่แหละทั้งสามรสนะคะเราก็จะมาลุ้นกันตอนนี้แหละค่ะนะคะว่าพอคว่ำลงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ
ว่ามันจะรอดหรือจะร่วงนะครับ
ใช่เพราะว่าในเทปที่แล้วเนี่ยเอ๊ะมันดูแปลกๆนะคะแต่เทปนี้ยังไงมันก็ต้อง
ใช่
success แน่นอนนะคะน่ากินเนาะหอมเนาะ
ดูน้องแบบนุ่มนิ่มมากเลย
เอออ่ะอย่าจับ <laughs> อร่อยถูกใจแต่ว่าอนามัยจะถูกลืมไม่ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวขอพี่แคทคว่ำเป็นถ้วยแรกดีกว่า
เรามาดูกันครับว่าหน้าตาเวลาคว่ำแล้วจะออกมาเป็นยังไง
นะ เอออุ๊ยตื่นเต้นว่ะเอาละนะออกแบบจริงๆมันน่าจะต้องใช้มีดแซะๆหน่อยแต่เหมือนมันน่าจะไม่ต้องนะเหมือนมันน่าจะลื่นๆอยู่
งั้นเราลองคว่ำดูกันไหม
โอเคเดี๋ยวงั้นคว่ำเลย เอาละนะ
ปูนคว่ำอย่าจานคว่ำนะพี่
ดูนะหนึ่งสองฮึบไวไป อ้าว <laughs> เฮ้ยยังไงวะเหรอเหรอเหรอ <laughs> ฮะ แซะหน่อยเหรออ๋อ อ๋ออ๋อโอเค ได้ดิพี่วันนี้ก็น่าจะได้อยู่เอออ่ะอุ๊ยอ่ะโอเค เอาใหม่นะกล้องจับนะกล้องจับดีๆนะหมับ เฮ้ย ได้ยินได้ยินได้ยินเหมือนมันลงหนึ
ทุก่คนมาลุ้นกันนะครับ
ง สองอ่ะเต็งมา <laughs> สูงต่ำ <laughs> ได้ไหมได้ไหมเอาละนะหนึ่งสองปิ้ง เฮ้ย ดูดี
<laughs> รู้เลยนะว่าเราเราล่อนไม่ละเอียด
<laughs> ลดละเอียดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เลยตาม reference นะคะที่โปรดิวเซอร์ทำไมเราไม่เราต้องโรยก่อนดิ
เราเราต้องล่อนก่อนล่อนก่อน
ร่อนก่อน ดืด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  <laughs> ไม่ใช่ร่อนนี่เอานะอุ๊ย นี่เป็นอย่างงี้อุ๊ย
น่ากินอยู่นะครับเนี่ย
ได้นะนี่ว่าร่อนจานด้วยเพื่อความสวยงามโอเค หุย นี่ไงแต่ได้ เป็นไง ทุกคน
อ่ะรสต่อไปเป็น
แคนตาลูป
แคนตาลูปนะครับ
น้องดูเชี่ยวชาญ เออ
เปล่าหมายถึงน้องเกิ้ลอ่ะ
เอ้ยได้ดิ
นี่นะครับ
ฮึบ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงปุ๊ก
ทุกทุกคนว่ามันจะหล่นหรือไม่หล่น
ซีเอียวเต็งต่ำ
ถ้าหล่นขอให้พรุ่งนี้พี่แคตตี้ถูกหวย
เฮ้ย
แต่ถ้าไม่หล่น
ต้องหล่นแล้วแหละตอนเนี้ย <laughs> ไม่ถูกหวยแล้วค่ะ ทุกคน
งั้นเราต้องตัดอีกนิดนึงเหมือน
แซะอีกนิดนึง
เหมือนมันยังไม่ขาด
แซะ ฮึบอ่าได้ยินอันนี้ได้ยิน เย
นี่
้ เอออ่ะทีนี้น้องอีเกิลล่อนหน่อย อ่าไม่
ล่อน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 นี่อันนี้ ผงเหลือผงเหลือ
<laughs> ร้านนี้ไม่ห่วงผงนะคะ อ่ะอันสุดท้ายค่ะเป็นรสชาติที่พี่เอตี้
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นผลงานที่เราไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นยังไงเพราะน้องดูเหลวกว่าทั้งสองตัวเลย
เออแชะอีกแล้ว <laughs> มันดู <laughs> มันดูเหลวติดมีดเลยนะคะอันนี้เอ๊ะแต่ไม่แน่มันอาจจะสวยกว่าเพื่อนก็ได้
ไม่ใช่คนใจแข็งเป็นคนใจเหลว
เอ้าเป็นคนใจเหลวเป็นยังไงวะ
ตอนนี้นี่ใจบางแล้วนะ
อ่านี่ <laughs> ก็แต่ก็แต่ก็งงอะนะเมื่อกี้
เออพูดตรงๆได้ไหมมันเหมือนอ้วกเลย
<laughs> ไม่แต่มันจะดูดีขึ้นเมื่อมีอันนี้ลองสิ
ล่อนล่อน
ลอง
ร่อนคู่กันร่อนคู่กัน
ดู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  <laughs> แล้วเดี๋ยวขอชิมเลยค่ะนะคะเอาเริ่มที่อันนี้ไหมหน้าตามันดูน่ากินดี โอเค
เวลาที่เรารอคอย
โอเค เอาละนะ กินได้
กินได้เท่ากับ
กินได้จริงอร่อยเลย แต่ texture มันแบบไม่ไม่วุ้นเท่าที่แบบเหมือนตามร้านที่เราแบบไปกินหรืออะไรเงี้ยแบบที่เขาทำเก่งๆกันแล้วอะไรเงี้ย
นึกถึงนมโรงเรียนแล้วก็แบบเอามาทำเป็นวุ้น
อืม
ใช่
อืมกินได้นะขออีกคำนึง <laughs> อืม
แต่ว่าถ้าในความคิดเกินหน่อยก็รู้สึกว่าถ้าแช่เย็นกว่านี้จะอร่อยมากๆเลยอัน
อืมเย็นแบบชื่นใจอะไรเงี้ยอืมอันนี้ให้ผ่านอ่ะเดี๋ยวไปต่อที่อันนี้เหรออันนั้นก่อนได้ไหม
ใช่ ได้ได้ได้
<laughs> อันนี้ขออันนี้ก่อนไหมอีเกิลก่อนเลย
แคนตาลูปนะ อันนี้อร่อย อร่อยกว่านี้
จริงเหรอ
มันเป็นความแบบ เหมือน เหมือนกินไอติมแต่ว่าเป็นเป็นวุ้นอะ
อืมหอมอ่ะ
เป็นเป็น texture แปลกใหม่ดีแบบ
อืมแต่อย่างที่บอกแหละคือมันวุ้นเหมือนแบบวุ้นมันไม่เหมือนแบบมืออาชีพที่เขาทำกันอะมันก็จะแบบอาจจะมี
ใช่
texture แบบกรึบๆนิดนึงแต่ว่าหอมแล้วก็หวานอร่อยแบบหมายว่าส่วนผสมลงตัวเซ็ตตัวพอดี
ถ้าเทียบกับพุดดิ้งอะไร
พุดดิ้งแน่นกว่า
พุดดิ้งแน่นกว่า
อืมอันนี้ไม่ได้แน่นขนาดนั้นเพราะว่าเราแบบใส่ในส่วนผสมตามเอ่อที่โปรดิวเซอร์เขาบอก
ไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันอร่อยแต่ว่าถ้าทำกินเองอ่ะใครแบบเบื่อเบื่อของของหวานแบบที่เคยกินมาแล้วก็ลองแนะนำทำเมนูนี้ได้อร่อยจริงๆส่วนอันนี้
ได้
เออเราเราขอเชิญโปรดิวเซอร์มา
พี่ว่าพี่พี่ว่ากินได้ เออให้โปรดิวเซอร์ดีกว่าเชิญโปรดิวเซอร์ตรงนี้ด้วยค่ะ
ให้ชิมได้ไหม ใช่ แบบแบบ
เชิญค่ะ เออเรามาดูส่วนผสมที่ โปรดิวเซอร์เรา
แล้วตอนที่มึงชิมแบบว่าเอออันนี้อันนี้ก็ไม่เรียกนะ
อันสวยๆ ไม่เรียก
ไม่เรียกแล้วเรียกอะไรอันนี้
เรียกอันนี้อันนี้ก่อนกินร่อนก่อนก่อน
หน้าตาดูรับประทานที่สุดแล้วในบรรดาแบบสามจาน
อืม
หน้าตาเหมือนนี่เลยอะ
สลาม
ที่จะค่ายงาม
เน่เน่เน่ก่อนกินพี่บีบร่อนก่อน
ต้องรอดอีกเหรอ
ไม่พอแล้วเดี๋ยวผม อ่าลองลองลอง อร่อย อืม พูดไปลงเลย
พูดไม่ออก
กลืนเข้าไป
ทุกทุกคนดูสะใจ
มันหวานนะแล้วมันก็หอมชาเขียวมันไม่ได้ขมแบบที่คิดตอนแรกคิดว่าเป็นชาเขียวแล้วมันจะขมมันไม่ขมนะอ่ะลอง
กูก็ต้องลอง
อีกก็ขอไม่ลองได้ไหม
หืม อย่างนี้จะพลาดนะ
อร่อย
อร่อย
แมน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 อยู่เลย ไม่ไหวอ่ะหน้าคนชั่วทุกคนดูหน้าคนชั่วบอกกูว่าอะไร
จะเป็นยังไง
อร่อยแล้วกูก็ทำอย่างนี้
อ่ะถ้าถ้าแบบให้โปรดิวเซอร์ให้คะแนน
เออ
ไม่เอาเอาแค่อันนี้พอ
อ่ะเดียวใช่ไหม
เต็มสิบเต็มสิบ
อืม
ให้สี่ให้สี่
ไม่สี่
อ่า
ให้ถือว่าให้เยอะนะให้สี่เออ
ไม่ถึงครึ่งให้สี่คือไม่ถึงครึ่ง
ดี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 กว่า อี พี ก่อน อี พี ก่อนสามสี่เหมือนกัน
ไม่แต่ว่านี่ว่าอันเนี้ยสิบคะแนนให้เก้าเลยอันเนี้ยพี่ว่าอร่อยมันเซ็ตตัวพอดีแต่ว่าถ้าคนชอบหวานอ่ะน่าจะหวานกว่านี้อีกส่วนนี้พี่พี่ให้สิบเลยอันเนี้ยอันเนี้ยให้เก้าอันเนี้ยให้สิบเพราะว่าอันเนี้ยมันมันไม่เคยกินเหมือนไม่เคยกินที่ไหน
ใช่รสชาติแปลกใหม่มาก
อืมแล้วก็แบบมันหอมมันละมุนแต่อันนี้ <laughs> อันเนี้ยไปสองพอเพราะหลอกให้กูกินหน้าตาเอ่ยรสชาติเอ่ยหลอกให้กูกินอีกให้สองพอ
ด้วย แบบในความคิดกันมันน่าจะเหมือนผงผงมันแบบไม่ได้ละเอียดพอมันทำให้มัน้ไม่เซ็ตตัว
โอ มันมันเออมันอาจจะละลายยากกว่าเพื่อนตัวอื่นๆก็
ใช่ ถือว่าวันนี้ complete ไหม
อ่า แต่เอาวันนี้คิดว่า complete นะส่วนตัวคิดว่า complete เป็นเมนูที่สร้างสรรค์น่ะสร้างสรรค์เพื่อนๆเอาไปทำตามกันได้นะคะแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ค่ะฝากน้องอีเกิลนะคะฝากช่องทางการติดตามนิดนึงค่ะ
ครับผมก็เป็นแอปพลิเคชัน วี บี นะครับติดตามได้ที่ ไอ ดี love อี หนึ่ง นะครับใครเหงาใครว่างก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับหรือว่าจะไปพบกันใน Instagram ก็ได้ครับเป็น เอส เค ดอท อี เอ จี แอล อี ขีดครับสุดท้ายนี้นะครับ Eagle ขอฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง เก้าสิบห้า Club Entertainment กันด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้แบบขึ้นแรกๆให้ทุกคนดูเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะใครที่ไปทำตามกันแล้วผลเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ใครนะคะอยากให้เราไปสรรหาทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาอีกนะคะยังไงวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย